ช่วงนี้อเจ้ากำลังเทรนมาแต่งหน้าทำผมลุคอเจ้าไปถ่ายรูปเล่นกันดีกว่าค่ะ ก็จะได้ finish look ประมาณนี้นะคะ เริ่มจากการลงรองพื้นก่อนเลย รองพื้นก็จะเลือกให้ความติดทนยาวนาน บางเบาแล้วก็ได้งานผิวดีสุดๆ ต่อมาก็จะมาลงไฮไลท์แล้วก็ตัว contour นะคะ ซึ่งลุควันนี้เราก็จะเน้นการแบบสร้างมิตินิดนึง เสร็จแล้วก็เสร็จ makeup ด้วยแป้งพับนะคะ งานคิ้วเนี่ยเราจะเขียนแบบไม่ต้องจริงจังมากนะทุกเน้นให้ลุคดูเป็นธรรมชาติดูฟูๆอุยๆค่ะ
คน
ในส่วนของสีเปลือกตาจะลงออกโทนน้ำตาลแดง จะไล่เฉดสีตั้งแต่น้ำตาลอ่อนแล้วก็ลง detail แล้วก็ไล่เฉดสีออกน้ำตาลแดงขึ้นไปค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ เสร็จแล้วก็เติมไฮไลท์ตรงบริเวณหัวตาแบบนี้ด้วยค่ะ
ค่ะ
ต่อมาก็ปัดมาสคาร่าแล้วก็กรีดอายไลเนอร์ให้ยาวขึ้นมานิดนึงนะคะ แต่กรีดอายไลเนอร์เนี่ยเราจะเน้นเป็นเส้นเล็กนะคะ ให้ดูเป็นธรรมชาติ เสร็จแล้วเราจะติดช่อขนตาแบบเรียงเองนะคะ ทุกคน ก็จะได้ความเบา
แล้วก็จะปัดแก้มบริเวณหน้าแก้มนะคะ
เสร็จแล้วก็เลือกลิปสติกออกโทนสีชมพูพีชนิดนึง finish ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ ต่อมาก็จะทำผมนะคะ แล้วก็แบ่งผมให้เป็นสองฝั่งแบบนี้ เสร็จแล้วเราก็จับช่อผมขึ้นมาประมาณนี้นะคะ ทีนี้เนี่ยเราก็จะใช้สองนิ้วเนี่ยช่วยในการม้วนผมหรือว่าตวัดผมเข้าไปแบบนี้นะคะ ผมมันก็จะม้วนเข้าไปแบบนี้นะคะ ทุกคน เสร็จแล้วเราก็จะใช้กิ๊บดำในการติดนะคะ เสร็จแล้วก็เพื่อความคงทนคงอยู่นานก็คือฉีดสเปรย์อัดเข้าไปเลยค่ะ finish ผมก็จะได้ลุคอเจ้าแบบนี้ค่ะ และนี่ก็คือ finish look อเจ้านะคะ ทุกคน ไปลองแต่งตามแล้วไปถ่ายรูปกัน
อ๋อเจ้า เอ๋ย เคยรู้หรือไม่ ตรงนี้ ยังมีใคร หา หรือใจ ห่วงหา